ในท่ารำสุดท้าย นางได้ยกมือขึ้นชี้ไปที่หน้าผากของตน นนทกซึ่งไร้เดียงสาและหลงไหลสุดใจ จึงทำตามโดยไม่ทันคิด เขายกนิ้วชี้ของตน แตะเข้าที่หน้าผากตนเอง ร่างกายยักษ์ใหญ่ก็ล้มลงสิ้นใจทันที สวรรค์กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ความแค้นในวิญญาณของนนทกยังไม่อาจดับได้ พระนารายณ์จึงตรัสว่า ดวงจิตของเจ้ายังไม่สิ้นกรรม เจ้าจะกลับไปเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ ในร่างยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ มี10 เศียร 20 กร มีฤทธิเดชเกรียงไกร เจ้าจะได้ต่อสู้กับเราอีกครั้งในภพหน้า และนั่นคือคำทำนายที่นำพาให้นนทกกลับชาติมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ เจ้าแห่งลงกา ศัตรูคู่บารมีของพระราม อวตารแห่งพระนารายณ์